จำนวน
ไอ้ใส่ระยะก่อน
เดี๋ยวต่อ อ่าใส่ตัวเลขซะก่อนใส่ตัวเลขเขาจะเอา เอาเส้นขึ้นตัดเอาออกก่อน
เอาเอาออกเข้ากันเลยเนาะ
อ่า เอาในระยะแล้วเขาจะตัด
ได้เท่าไหร่หนึ่งพันหนึ่งร้อย
กดลบมองได้ป่ะนี่
ไม่ต้องกดลบมันไปเลย
กดป้อนท่าไม้ไปได้เลยบ่ต้องลบ
บ่แม่นบ่
เขียนพิมพ์ไปเลย หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ enter หนึ่งหนึ่งไปจะเช็คเรื่อง ใช่ไหม
ครับ
อ่า
เอาคืนเฮา
แล้วก็กด
โลเกต
โลเคตตัวนี้
กดตัวนี้บ่ครับ
เนี่ย
เออ
เออ อ๋อ
อ่า
ติดตั้งระยะเขาก่อน
แมนมันจะเริ่มตัดไม้แล้ว
อ๋ออ๋อ มามา
อ่าได้ เอาหอดใจเมื่อกี้นี่หอดใจอ่าเบิ้ง ไรมินอ่า นั่นแหละ ตอนนี้ล่องล่องหนีบเบิ้งข้างในบ่
ระวังหนีบมือ
โอ้โห อยู่มือตัวนี้
อ่าได้สิได้บ่ แน่นบ่เอาเบิ้งจับเรียมเบิ้งอ่า
แม่นอยู่
แน่นจะจวดเลย
ก็เพื่อนแล้วผู้ใดกัน
ตัดเลย ว่าตัดตัดไปก็ได้ก็ได้ ไม่ต้องจับก็ได้
ไม่ต้องรับก็ได้
ไม่ต้องจับก็ได้ไม่ต้องจับเลย
คือทำมันตัดแล้วเขาบ่ต้องไปกดแคมมันสิใต้แคมของมันเองอัตโนมัติ
เอาบานนี้ เนี่ยบอกบอกว่าบานนี้ผมจะตัดหัวออกแล้วเพราะว่าผมตัดแล้ว
อ่า
ได้บ่เอาหัวเดียวไป แค่หัวเดียว เอาเพียงเอาเพียง
อย่ามันบ่เป็นหายอย่ามันบ่เป็นเขาต้องตัดออกนิดนึง
อ๋อ
แต่ตัวเลขมันหายเพื่อบางเทื่อเขาใส่มันก็เลยใหม่นิดนึง
มาที่ผมก่อน
แล้วก็มันที่ของรถแถบเลย
อ๋ออยากเอา
แล้วก็กดปั๊บ
ไหนวะ บ่ต้องกด
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะดับค่ะตอบดูนะ
แม่นสต็อปเลย
ตอบ